สวัสดีเช้าวันใหม่ค่ะทุกคน วันนี้มาเพาะไอ้กะเพรา เอาเม็ดแถวนี้แหละค่ะทุกคน ตอนนั้นเพาะไว้แล้วทีหนึ่งเนาะ ไก่เขี่ยออกหมด ฉันเอาเม็ดแถวนี้แหละเนี่ย ประมาณนี้แหละค่ะ <coughs> เดี๋ยวจะหาไอ้ฝาไปคลุมไว้ อันเป็นกระท้อนค่ะทุกคน แตกทั้งข้างแล้วก็ออกดอกเต็มเลยค่ะทุกคน อันที่ออกดอกก่อนแล้ว ไม่ติดลูกเลย ไม่ติดลูก เดี๋ยวเราไปคลุมไอ้กะละมังไอ้นั่นกันเนาะ กะละมังกะเพรา เอาแวะมาดูไอ้มะเขือ มะเขือม่วง ดกจริงๆ ตัดออกหลายทีแล้ว อันนี้ก็ตัดออกหลายรอบแล้วนี่ ไปค่ะทุกคน นู่นน่ะ เพาะใส่กะละมังไว้ จะเอากระจาดไปคว่ำ งั้นไก่เขี่ยหมด เพราะตอนนั้น เพาะทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้ กะเพรา ไก่เขี่ยออกหมด ขนาดสูงขนาดไหนไก่ก็เขี่ย อันนี้ก็เลยจะเอากระจาดเนี่ยมาคลุมค่ะทุกคน คลุมแบบนี้นะ จะรอดไก่ไหมดู เอาอีก อันนี้มะเขือ มะขามเทศ มะขามเทศหวาน เพิ่งรดต้นไม้เมื่อคืนนี่ค่ะทุกคน ค่ำๆ เลย ชะอมก็กำลังออก แตกใบ แตกช่อ จะรอดไก่ไหม กิ่งมันหายไปไหนกิ่งหนึ่ง โอ้ ถั่วพู แก่ไวแท้นี่เนาะ แก่ไวจริงๆ เลย เราต้องเก็บค่ะทุกคน นะ แก่ไว เดี๋ยวหาถุงมาใส่ <coughs> อาทิตย์นี้ได้ตัดหญ้าไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน เพราะว่าฝั่งนู่นไม่ได้ตัดเป็นปีแล้วเนาะ นู่นฝั่งนู่นค่ะทุกคน มะละกอ ต้นนิดเดียว ลูกดกดก ไป ตัดไปถึงนู่นเลยค่ะทุกคน อันนี้ปลีกล้วย <laughs> ต้นน้อยๆ อุตส่าห์เป็นปลีเนาะ นี่ค่ะ มีกี่ลูกดูนี่ น่าจะเป็นมีปลีเดียวแหละ นี่ค่ะ ต้นน้อยๆ นี่ อันนี้เป็นมะพร้าวแดง สั่งเข้ามาหลายต้นอยู่ฝั่งนู้นด้วย มันตายหมด มันแห้งแล้ง นู่น ตัดหญ้าไปถึงนู่น ต้นข่อยนู่น ฝั่งนี้ไม่ต้องห่วงเลย หญ้า ปีที่แล้วขนาดแล้งนะนี่ หญ้าเต็มเลย เพื่อนเอางัวมากินนี่ ยังสูงขนาดนี้เลย ต้นตะขบก็ใหญ่ไวนะ จะสูงถึงต้นตาลแล้วนู่นน่ะ ขนาดสูง ต้นตาลสูงแล้วยังต้นตะขบก็จะสูงเท่าแล้วค่ะทุกคน ร้อนแต่เช้าเลย เกิดเองทั้งนั้นแหละต้นไม้พวกนี้ เอาไว้ทำเป็นร่มเนาะ โอ้ ดู ต้องตัดข้างบนออกเนาะ ให้มันเตี้ยกว่านี้ โอ้ย เหงื่อแตก ร้อนแต่เช้าแท้ พวกบัวพวกนี้ก็ใส่น้ำเมื่อคืนนี่ เอ้ย เมื่อวานนี่ ตอนค่ำ เสียงนกเต็มเลย นกมีเยอะแยะเลย ไม่รู้นกอะไรต่อนกอะไร คลิปนี้ขอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะ